สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำบาคาร่านะคะ ไพ่ใบเดิมเลยที่เราชอบเล่นนะวันนี้ทุนอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ เราจะเล่น สี่ไม้นะคะดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเลือกห้องก่อนนะคะอันดับแรกวันนี้เราขอเลือกห้อง ดี ศูนย์ ห้า แล้วกันค่ะใครอยากตามตามมาเลยนะคะเริ่มด้วยน้ำเงินละหนึ่งร้อยบาทฮะเล่นทุน สี่ร้อยห้าสิบ เล่นสี่ไม้นะคะไม้ละร้อยตั้งงบไว้นะคะบวกคือบวกลบคือลบ ไม่เป็นไรนะฮะการพนันก็คือความเสี่ยงเนาะมีโอกาสได้และมีโอกาสเสียนะฮะถ้าไม้แรกเกิดไม้ต่อไปสบายถ้าไม้แรกเสียไม้ต่อไปงานหนักแน่ๆนะฮะมาดูค่ะไม้แรกเป็นยังไงนะฮะรอดหรือไม่รอดนะฮะ สี่แต้มค่ะ player ดู banker นะ รอดนะฮะ banker ไปสองแต้ม player นำมาที่สี่แต้มนะฮะไม้แรกไปแล้วค่ะไม้ที่สองนะฮะ ไม้ที่สองจะตามน้ำเงินหรือแดงต่อนะคะลองดูแต่ขอเป็นแดงแล้วกันไหนๆก็บวกแล้วนะฮะไม่เป็นไรต่อให้เสียก็ไม่เป็นไรนะฮะเท่ากับเสียกำไรนะฮะไม้ที่สองขอไป banker ละกันค่ะ ลองดูนะฮะจะบวกจะลบนะคะ เออ มาค่ะ มาดูนะฮะ pitcher มาเหมือนกันมา เออ player บอร์ดนะฮะตอนนี้ banker สี่แต้มดู player สี่แต้มเสมอนะฮะเอาจั่วอีกหนึ่งใบเอาเสมอจริงๆค่ะ ไม้ที่สองนะฮะไปไม้ที่สามค่ะเมื่อกี้เรากำลังจะกดเสมอแล้วไม่กล้า ใจเนี่ยจะกดไปเมื่อกี้ก็ได้แล้วนะ ไม้ที่สามค่ะดูนะคะจะเป็นยังไงไม้ที่สาม ขอเป็น player หนึ่งร้อยบาทค่ะไปค่ะ ดูเนี่ยจะบวกจะลบไม้ที่สามนะคะ ไม้ที่สามจะบวกจะลบนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูค่ะ ลองดูนะคะลองดู จะบวกจะลบนะคะสามกับห้าค่ะตอนนี้เนี่ยมาค่ะโอ้เหลือสองแต้ม เหลือสอง เหลือสองแต้มกับสามแต้มนะคะตอนนี้เราตามอยู่ตอนนี้ห้ามาเป็นเจ็ดแต้มเนี่ย ลองดูค่ะ บวกนะคะไม้นี้ไปค่ะบวกสองไม้แล้วไม้สุดท้ายเนี่ยไม้สุดท้ายมาดูกันค่ะเป็นยังไงเนี่ย ไม้สุดท้ายเราขอไป banker ละกันนะคะ จะรอดหรือจะร่วงก็ดูไม้นี้เลยอ่ะ ยังไงก็บวกมาร้อยหนึ่งอยู่แล้วนะ มา ดูนะคะจะรอดหรือจะร่วง จะรอดหรือจะร่วงนะฮะเรามาดูกันไม้นี้นะฮะ ลองดูลองดู จะรอดหรือจะร่วงนะฮะไม้นี้เป็นคำตอบนะฮะ ไม้นี้จะเป็นคำตอบให้เรานะฮะ รอดหรือร่วงนะฮะ มาค่ะ หกกับเจ็ดนะห้ากับ หกโอ้โหเขาห้าเราสามนะ เขาแปดไปแล้วกัด รอดยากอยู่นะ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะสี่ไม้นะคะยังถือว่า บวกตามที่เราตั้งไว้นะ ก็ถอนเลยนะ ตามที่เราตั้งไว้นะคะ เราจะเล่นแค่สี่ไม้นะคะเท่ากับวันนี้บวกหนึ่งร้อยบาทนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะใครสนใจจะมาเล่นมาตามด้วยกันนะคะอย่างน้อยมีเงินใช้ละหนึ่งร้อยนะคะแอดไลน์กันมาได้เลยตามหน้าเฟซเลยนะคะสวัสดีค่ะ